รัสเซียถล่มโหดจรวดและปืนใหญ่โจมตีกว่า 184 จุด ฐานบัญชาการกองทัพยูเครนในลิมาน ปิดทางถ่ายโอนกองหนุนไปแนวหน้า จากกรณีที่มีรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับสถานการณ์ในพื้นที่ครามาทอส ฐานบัญชาการของกลุ่มปฏิบัติการทางยุทธวิธีของกองกำลังกองทัพยูเครน ลิมานถูกโจมตี กองทหารรัสเซียยังคงระดมกำลังสำรองดำเนินการรุกในบางพื้นที่ ในขณะเดียวกันการโจมตีพื้นที่ส่วนหลักของกองทัพยูเครนยังคงดำเนินต่อไป สิ่งนี้ระบุไว้ในบทสรุปใหม่ที่นำเสนอโดยกระทรวงกลาโหม ในช่วงวันที่ผ่านมากองทหารจรวดและปืนใหญ่ได้ทำการโจมตี186 พื้นที่ที่มีกำลังพลและยุทโธปกรณ์ของกองทัพยูเครนรวมกันในภูมิภาคคามาทอสฐานบัญชาการของกลุ่มปฏิบัติการทางยุทธวิธีของกองกำลังกองทัพยูเครนริมานถูกยิงและคลังกระสุนของกองพลน้อยเคลื่อนที่ทางอากาศที่ 81 ของกองทัพยูเครนพร้อมกระสุนสำหรับแกรด MLRS และปืนใหญ่ก็ถูกทำลาย ส่วนหนึ่งของการต่อสู้ต่อต้านแบตเตอรี่ในพื้นที่ยัมโปลอฟกาและคาลินินสถานีเรดาร์ต่อต้านแบตเตอรี่ ANTPQ 37 ของอเมริกา 2 แห่งถูกทำลาย การโจมตีทางยุทธวิธีของกองทัพรัสเซียในทิศทางหลักยังคงดำเนินต่อไปบนคูเปียนส์ปืนใหญ่ของรัสเซียครอบคลุมพื้นที่สมาชิกของศัตรูในพื้นที่ของซินคอฟกา โคเตยาลอฟกา ตาบาเยฟกา เบเรสโตโว และโนโวเซลลอฟสกอย เป็นผลให้กองทัพยูเครนประสบความสูญเสียอย่างหนัก มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ทหารมากถึง100 นาย รถรบทหารราบ 1 คัน และรถขนกำลังพลและรถปิกอัพ 6 คันถูกทำลายที่คลาสโนลีมาน การตอบโต้ของกองทัพยูเครนในทิศทางของโปเชนกาและเคลเมนนายาถูกขัดขวาง ในพื้นที่สเตลมาคอฟกา ปืนใหญ่ได้ทำการปิดล้อมกองหนุนของกองทัพยูเครน ซึ่งกำลังจะรุกเข้าสู่แนวหน้าของสาธารณรัฐโดเนสสำหรับกองทหารของยูเครน 5 แห่งถูกทำลายในพื้นที่เซอร์โวนายาดีโบรวาและทอสกอย ในทิศทางของโดเนส ส่วนหลักของนิคมวอร์ดิเนตอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพรัสเซีย ทหารยูเครนมากถึง 50 นาย รถถัง 1 คัน รถหุ้มเกราะ 3 คัน และรถกระบะ 4 คันถูกทำลายในกองกำลังยูชโนโดเนสอาร์มฟอร์สของยูเครน การโจมตียังคงดำเนินต่อไปโดยมีจุดประสงค์เพื่อปลดปล่อยตำแหน่งของเราในพื้นที่พาฟลอฟกา โนโวมายอสกอย และเนสคุนอย ในพื้นที่ของโนโวเซกา และเปซิสตอฟกา เราขัดขวางการถ่ายโอนของกองหนุนของกองทัพยูเครนทำให้เกิดความเสียหายจากการยิงบนแนวขบวนของอุปกรณ์ของศัตรูในระหว่างวัน กองทัพยูเครนสูญเสียบุคลากรทางทหารมากถึง 80 นาย ยานเกราะต่อสู้ 3 คัน และยานพาหนะ 4 คันในทิศทางนี้
เสื้อโปโล 3 ตัวแถมฟรีเสื้อยืดคอกลมไซส์ S 1 ตัว ในราคาเพียง 1,197 บาท